ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันแรมเก้าค่ำเดือนสิบสองปีมะโรง พระ ครูบาอาจารย์ที่มาฉันที่สวนแท่งธรรมวันนี้สิบแปดรูป แล้วก็เจ้าอาวาสสี่ สี่ สี่เจ้าอาวาสวันนี้นะ และหลวงพ่อมาพักที่ทำกงเพนก็ตั้งแต่วันที่สิบแปดนะลูกหลาน <coughs> บิณฑบาตเช้าวันที่สิบเก้า วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่หลายวันพอสมควร แล้วก็ <laughs> หลวงพ่อก็ได้ให้ ศรัทธาญาติโยมมาใส่บาตร ลองลองนับพวกนี้ว่าหลวงพ่อนั่ง หลวงพ่อนั่งประจำที่ศรัทธาญาติโยมเดินใส่บาตร หลวงพ่อให้นับ แต่วันศุกร์ วันศุกร์เนี่ยสองร้อยคนนะลูกหลาน <laughs> แต่วันเสาร์เมื่อวานเนี่ย สามร้อยห้าสิบเจ็ด แต่วันนี้วันอาทิตย์ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ที่สวนแสงธรรม สวนแสงธรรมที่หลวงพ่อขึ้นมาวันที่สิบแปด ขึ้นมาจากสวนแสงธรรมหลวงพ่อก็ให้นับดูซิว่าพี่น้องมาใส่บาตร ที่สวนแสงธรรมมันมากเท่าไหร่ เขานับได้ ห้าร้อยเก้าสิบแปดคนนะ ห้าร้อยเก้าสิบแปดคนว่าคนมากใส่บาตรที่สวนแสงธรรม นั่นนะ หลวงพ่อก็ได้ ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ได้ทำบุญ แล้วก็ หลวงพ่อบอกว่าต่อไปถ้าหากว่ามีผู้บริจาคสร้างเจดีย์ ก็น่าจะแจ้งข่าวบอกกล่าวเป็นรายวัน แต่วันนี้จะแจ้งมาเมื่อวานนะลูกหลานนะ ร่วมบริจาคสร้างเจดีย์ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนหกเจ็ด เป็นเงินจตุปัจจัย สามหมื่นหกพัน บาทนะลูกหลานนะ เอาเข้าบัญชีนะเอาเข้าโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะ ลูกหลานทำบุญหลวงพ่อไม่ให้ตกหล่นไปที่ไหน พอได้มาก็โอนเข้าบัญชีทันทีเลย ให้เตรียมพร้อม แล้วก็ โอนจ่ายเมื่อวันที่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ด แต่เขาเขาไปชุมกันวันที่สิบสอง วันที่สิบสองพฤศจิกายนประชุมที่นาคำน้อยนะ หลวงพ่อก็ประชุมทางออนไลน์ที่โรงพยาบาลศิริราช ตอนนี้ก็ประชุมกัน ทางฤทธาเขาก็เบิกขอเบิกงวดที่เจ็ด มีอะไรบ้างงวดที่เจ็ด เขาก็ไล่ให้ฟังก็เหมาะสมถูกต้องคณะกรรมการยอมรับ จากนั้นหลวงพ่อก็ถามหลวงพ่อพ่อเอาอนุมัติถ้ามันถูกต้องแล้ว แต่หลวงพ่อต้องขอเวลาหน่อยนะลูกหลานนะเพราะหลวงพ่อยังอยู่โรงพยาบาลตอนจะกลับขึ้นไปก็ ก็จะใช้เวลาหลายวันอยู่ แต่ว่าเขาเป็นห่วงนะลูกหลานนะ บริษัทฤทธา พอเขาเซ็นสัญญาเสร็จแล้วเขาก็ถามว่า เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องค่าใช้จ่าย ทางคณะกรรมการวัด จะใช้จ่ายยังไง ไม่ใช่ว่าเขาก็กลัวอย่างบางทีไปทำงานวัดใช่ไหมล่ะ พอทำงานจบแล้วเขาก็ คณะกรรมการโยนกันไปโยนกันมา วัดก็โยนให้คณะกรรมการชาวบ้านชาวบ้านก็โยนให้คณะกรรมการวัด ผลที่สุดไม่มีเงิน มันโยนกันไปโยนกันมา แต่คราวนี้เขาก็ถามไปเหมือนกัน เขาก็ถามตรงๆเลยบอกว่า เมื่อทำงานเสร็จแล้วแต่ละงวด จะจ่ายจะจ่ายเงินอย่างไร จ่ายจ่ายให้บริษัทที่รับเหมาจ่ายยังไง หลวงพ่อก็บอกว่า เมื่อจ่ายงวดงานคณะกรรมการตรวจรับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถูกต้องแล้ว งวดงานไปตาม กฎ ที่กำหนดไว้งวดที่หนึ่งงวดที่สองที่สามที่สี่ไปถึงไหน เมื่อจบแล้ว หลวงพ่อจะ ให้คณะกรรมการ เบิกเงินเลย ถ้าเป็นไปได้ไม่ให้เกินเจ็ดวันหลวงพ่อ เอา หลวงพ่อก็บอกว่า ในเมื่อ เขาทำงานแล้วเนี่ยก็เป็นเงินของเขาแล้วไม่ใช่เงินของวัดล่ะ เป็นเงินของเขาแล้ว เมื่อเขาทำเสร็จแล้วก็ต้องไปเก็บไว้ทำไม ก็ต้องโอนให้เขา เพราะนั้นคณะผู้ทำงานไม่ต้องห่วง หลวงพ่อเองเป็นประธานหลวงพ่อจะเป็นผู้ดูแลอยู่ในจุดนี้ ถ้าเสร็จแล้วก็ถ้าไม่มีถ้าหลวงพ่อไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เกินเจ็ดวันนะ เดี๋ยวก็จะให้หาคณะกรรมการโอนให้ นี่หลวงพ่อก็พูดนะจากนั้นหลวงพ่อก็ทำมาเรื่อยๆนะแต่ข่าวนี้รู้สึกจะนานไปสักหน่อยเพราะว่า หลวงพ่อได้ เจ็บไข้ได้ป่วย ขึ้นมาก็เลย รีบไปโอนให้เขาเหมือนกัน ประชุมวันที่สิบสอง โอนจ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยหัก ภาษีมูลค่าเพิ่มหักณที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ก็ คงจะเอาไปจ่ายให้สรรพากรสรรพากร อันนี้ก็เราเก่าให้ลูกหลานได้ฟังเพราะนั้นจตุปัจจัยที่ได้มามันไม่ใช่เป็นปัจจัยของหลวงพ่อนะ เป็นปัจจัยของศรัทธาญาติโยมลูกหลานแต่ที่ถวายที่ถ้ำกองเพลนี่ก็เถอะนะ เว้นเสียแต่ลูกหลาน ระบุว่าถวายเพื่อบำรุงถ้ำกองเพลค่าน้ำค่าไฟ เขียนใส่กระดาษเขียนใส่นั่นก็หย่อนลงไปในตู้ อันนั้นก็แปลว่า บำรุงถ้ำกองเพล ถ้าหากว่าเอามาถวายเขียนว่า เพื่อร่วมสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่มั่นเราก็ต้องแยกออกแยกซองออกให้ชัดเจน บางทีบางคนก็ <coughs> ถวายหลวงพ่อก็มี ถวาย ใช้ตามอัธยาศัย สำหรับหลวงพ่อ เอออ้าวก็ได้ พอหลวงพ่อไปที่ไหน เอาขับรถไปเขาก็ไม่ให้หลวงพ่อเติมฟรีในน้ำมัน เออ เขาไม่ให้หลวงพ่อเติมฟรีเขาเก็บเงินกับหลวงพ่อใช่ไหมล่ะ เออหลวงพ่อจะทำยังไงได้ก็จะเอาจตุปัจจัยเหล่านี้แหละที่ศรัทธาญาติโยมถวาย ให้หลวงพ่อนะ ตามสายตามอัธยาศัยหลวงพ่อก็น่าจะตุปัจจัยนะ ที่เศษเหลือจากการทำลูกหลานทำบุญทำทาน พระช่างพระเจดีย์ อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟัง หลวงพ่อจะไม่ได้เอาเงินซีซัวเงินของเจดีย์ นำมาใช้แบบไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่ใช่นะลูกหลานนะหลวงพ่อระเวียงระวังอย่างมาก เงินพระเจดีย์กับเงินพระเจดีย์ อย่างวันนี้นะ ซุ้มประตูที่วัดป่าบ้านตาด เพื่อซุ้มประตูที่ทำแล้วจะเสร็จตั้งแต่เดือนกรกฎามันไม่เสร็จเลยก็เลยทำ เจ้าเก่ารู้สึกว่า ดูดูแล้วก็ทางคณะกรรมการเขาก็ตำหนินั่นตำหนินี่จนไปไม่เป็นว่างั้นนะก็เลยถอนตัว ก็เลยเอาช่างใหม่เข้ามา เอาเข้ามามาก็เพิ่งเซ็นสัญญาที่ถ้ำกลองเพลเนี่ย เมื่อหลวงพ่อมาถึงก็เซ็นสัญญากันที่นี่นะนะ พอเซ็นสัญญาก็จะเริ่มงาน จะเริ่มงานก็จะเบิกเงินที่แรกนะนะลูกหลานนะเบิกเงินงวดแรก นี่แหละหลวงพ่อไปวันนี้นะผู้จัดการก็อยู่นั่งหลังหลังหลวงพ่อ หลวงพ่อจะให้ผู้จัดการเบิก <laughs> เบิกค่างวนซุ้มประตู ที่จะเข้าวัดป่าบ้านตาดซุ้มประตูที่ติดติดกับถนนใหญ่ ถนนอุดรขอนแก่นที่เรามองไปจะเห็น ซุ้มประตูนะยังไม่เสร็จนะลูกหลานนะแต่วันนี้นะ ออกไปนี่ก็คงจะให้ผู้จัดการ สุเทพเบิกโอนจ่ายให้เขาเจ็ดแสนนะลูกหลานนะวันนี้นะ เป็นอย่างนั้นแหละลูกจตุปัจจัยเงินไม่ได้อยู่นิ่งนะ มันผ่านหลวงพ่อมามันกระโดดใต้กระโดดขวา แต่หลวงพ่อก็บอกมันเหมือนกันนะบอกเงินนะเฮ้ยเงินเอ้ย ถ้าสู่เจ้าออกไปแล้วเราก็มีความจำเป็นจะต้องได้ใช้สู่เจ้าอยู่นะ พอไปแล้วไปชวนชวนหมู่เข้ามาหาเราอีกแล้ว หลวงพ่อก็บอกนะพอบอกเงินนะ ไปชวนหมู่พวกเพื่อนเข้ามา รับใช้เราอีกนะเงินเนอะ ถ้าว่าสู่เจ้ามันน้อยเดี๋ยวมันหนักนะมันหนักนะหนักหนักหนักสู่เจ้านะเงินนะ ทำไมหลายๆเนี่ยมันก็ไม่หนัก หลวงพ่อก็บอกอย่างนั้นนะ <coughs> บอกเงินนะแต่มันจะฟังหรือไม่เท่านั้นนะ มันจะมาน้อยแต่เกิน ไหลซับไหลซึมมันไม่มันมันไม่หนาวมันไม่มากระโดดโลดเต้นขลดขลาดมากันนะ ไหลซับไหลซึมมาเรื่อยๆก็มีอยู่นะอย่างที่นี่นะ อย่างวันนี้นะอย่างเมื่อวานนะวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนหกเจ็ด เงินร่วมร่วมสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ สามหมื่นหกพัน บาทเนี่ย นี่แหละก็ได้มา น้ำไหลน้ำไหลซับไหลซึม มันไป ไม่กระโดดโลดเต้นนะ แต่ถึงยังไงก็ หลวงพ่อก็มั่นใจนะลูกหลานนะแต่หากว่า มันงานมันหนักหนาเข้ามา หลวงพ่อก็คงจะ ตีกอง กันนำเหมือนกันนะ เอานะช่วยกันนะลูกหลานนะ คนละไม้คนละมือคนละมากคนละน้อยเอาอีก รวมพลัง หลวงพ่อก็จะบอกนะ พออะไรพ่อเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็อย่างเจดีย์หลวงตาเนี่ยใช่ไหมล่ะ สร้างเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้คิดหาผลกำไรจาก พิพิธภัณฑ์ ผลในสุดก็เป็นสมบัติของจังหวัดอุดรทั้งจังหวัดเลยท่านนี่ ข้าว่าใครมาเยี่ยมชมมาจังหวัดอุดร มาประชุมก็ดี หน่วยราชการไหนก็ดีพ่อค้าประชาชนไหนก็ตาม เมื่อประชุมเสร็จแล้วก็เนี่ยนะ มามากราบมาชมพิพิธภัณฑ์ ของหลวงตามหาบัวนะ เป็นหน้าเป็นตาเป็นไฮไลท์ของเมืองอุดร ส่วนหนึ่งเหมือนกัน แต่เมื่อสร้างขึ้นมาก็เป็นใครล่ะ ก็พวกเราเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้นำจตุปัจจัยได้มาเท่าไหร่หลวงพ่อก็เก็บเข้าบัญชีเก็บเข้าบัญชีอย่างที่ว่าเนี่ยนะ จากนั้นก็ได้ร่วมกันออกมา สร้าง ก็อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็เป็น พุทธศาสนิกชนเป็น สำนัก ทางฝ่ายพระสงฆ์บ้านตาดเขาเรียกว่าสังฆาวาส ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นพุทธาวาสนะ พุทธาวาสก็เป็นที่เคารพสักการะพี่น้องประชาชน สังฆาวาสก็เป็นที่เป็นแหล่งที่สำหรับพระสงฆ์ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมไม่ให้เข้าไปยุ่งท่าน มีกำแพงล้อมรอบอันนี้เป็นว่าสังฆาวาส พุทธาวาสนะครับพี่น้องประชาชนก็มากราบมาไหว้มาเคารพสักการะมาชมพิพิธภัณฑ์ กราบคารวะองค์หลวงตาเนี่ย กันล้วนแล้วแต่เป็นสิริเป็นมงคลสำหรับพวกลูกพวกหลานด้วยกันทั้งนั้นแหละนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็เราสร้างเพื่อสร้างของหลวงตามหาบัวเสร็จแล้วนะ เราก็คิดสร้าง น่าจะเอาทั้งสายว่ะ หลวงตามหาบัวเกิดมาจากไหน เกิดมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น ในยุคนี้สมัยนี้หลวงปู่มั่นมีลูกศิษย์กี่องค์ ท่านต้องมีทีมเหมือนกับฟุตนักฟุตบอล ที่โด่งดังขึ้นมาก็เพราะมีทีม เราก็จึงได้ นัด จัดขึ้นมา แต่เราก็ไม่ได้ทิ้ง ปล่อยปละละเลยพระพุทธเจ้านะ ห้องแรกก็คือห้องพระพุทธเจ้า ทำไมพระพุทธองค์จึงหนีออกไปส่งผนวดไปบวช เป็นคนอนาถาเป็นคนขอทาน สะบักสะบอมอยู่ทั้งทั้งหกปีอยู่ตามลำพัง ไปทดสอบทดลองเรื่องจิตวิญญาณ เรื่อง ทดลองเรื่องจิตใจอยู่ในป่าดงพงไพ่ทั้งหกปี จึงได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันเดือนหกเพ็ญนะ อันนี้เราก็ไม่ได้ปล่อยปละละทิ้งเราก็จะนำทำคำสอน ในจุดนี้ขึ้นมา เป็นเบื้องต้น จากนั้นก็ นำทำคำสอนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นได้รับอิทธิพล ได้รับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นำมาประพฤติปฏิบัติ ว่าเป็นของจริงไม่ใช่ของหลอกของลวงของไม่ใช่ของปลอมของจริง จากนั้นท่านปฏิบัติได้รับรู้แล้วตั้งแต่แนะแนวแนะนำ ครูบาอาจารย์ในยุคสมัยนั้นเป็นลูกศิษย์ลูกหาอย่างหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมหลวงปู่เทศเทศลังสี หลวงปู่ขาวอนาลโยขั้นของเพนหลวงปู่ชอบสัทธานะสโม หลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ฟั่นอาจารโร ครูบาอาจารย์ท่าน พ่อลี วัดอโศการาม หลวงตามหาบัวหลวงปู่ล่าหลวงปู่จามหลวงคุณแม่ชีแก้วแต่มีมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ ถ้าหากว่ามีแต่ มีแต่พระทั้งหมด หลวงพ่อเหมือนกับไม่ให้เกียรติทั้งฝ่ายอุบาสิกาฝ่ายผู้หญิง เพราะว่าในครั้งพระพุทธเจ้าภิกษุณีที่บวชในในศาสนาของพระพุทธเจ้านะ ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตั้งมากเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ เด่นดง เด่นดังอีกต่างหาก เป็นเที่ยงชวนเชื่องเชิดชู พุทธศาสนา อย่างนางโคตมีนางปตาจารานางอุบลวรรณา มีมากมาย ในภิกษุณีในยุคสมัยนั้นเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน ที่ออกมาประพฤติปฏิบัติธรรม แต่นี้เราจะไม่พูดถึงผู้หญิงจะเลยก็ไกล เลยจะมีจึงมี คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำนะ แนวความคิดของท่าน แล้วก็ องค์หลวงตาก็รับรอง รับรองว่าคุณแม่ชีแก้วการประพฤติปฏิบัติธรรม หลวงตามหาบัวท่าน ศึกสืบสอบถามไทยดูการประพฤติปฏิบัติเป็นยังไงจิตทางด้านจิตใจ แม่ก็เล่าให้กล่าวให้ฟังหลวงพ่อ อันนี้ก็เหมือนกับของเรานะของเราก็มันถึงจุดจบในจุดนี้เหมือนกันเรื่องจิตภาวนา ใครๆว่าผู้ที่ ปริญญาเอก ก็รู้ภูมิปัญญาของปริญญาเอก ปริญญาโทปริญญาตรีมัธยมป สี่มันก็อยู่ในชั้นชั้นภูมิของแต่ละแต่ละแต่ละจุดนะ อันนี้แต่หลวงตาท่านก็รับรองแม่ชีแก้วเป็นยังไงเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นยังไงแม่ชีแก้วเป็นอย่างนั้นทางด้านจิตใจ อันนี้ก็คือ เราก็เห็นว่าหลวงตารับรองรับประกัน แต่คุณแม่ก็ได้ ได้เอาธรรมเทศนาเอาแนวความคิดประวัติของคุณแม่เข้ามาให้ พวกลูกพวกหลานได้ศึกษา แต่คุณแม่พูดกันน่าฟังนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อนำเอา วลีหรือคำพูดของคุณแม่ที่ท่านว่า โลกนี้โลกหาได้นะลูกหลานนะ หลวงพ่อฟังใช่ โลกนี้โลกหาได้ หาดีใส่ตนเองก็ได้หาชั่วใส่ตนเองก็ได้ หานรก หานรกใส่ตนเองก็ได้หาสวรรค์ใส่ตนเองก็ได้หาคุกหาตารางใส่ตนเองก็ได้ หายศถาบรรดาศักดิ์ใส่ตนเองก็ได้ หาทุกข์หาจนใส่ตนเองก็ได้หาเศรษฐีใส่ตนเองก็ได้ โลกที่โลกหาได้ เพราะนั้นเราเกิดมาทั้งทีควรจะจะหาคุณหาควรจะหาคุณงามความดีเข้าสู่ใจเข้าสู่ตัวเองนะ เลิศประเสริฐ สิ่งที่มันเลวมันชั่วอย่าไปหาเข้ามาใส่ตนเอง อย่างพ่อพูดคิดดีทำดีพูดดี อยู่นสถานที่ใดก็ดีทั้งหมด แล้วก็เทงท้ายอีกว่า เราจะฝากคุณงามความดี ไว้ในแผ่นดินนะ หลวงพ่อพูดอย่างนั้นอีกนะเราจะฝากคุณงามความดีไว้ในแผ่นดิน ไม่ใช่คุณพ่อองค์เดียวนะที่พูดนะ ไม่ใช่หลวงพ่ออินจะฝากคุณงามความดีไว้ในแผ่นดินไม่ใช่ หลวงพ่อว่าทุกคนที่เกิดมาในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ย พวกเราต้องคิดไว้ในใจอย่างที่หลวงพ่อคิดข้าพเจ้า เกิดมาในพื้นแผ่นดินไทย ข้าพเจ้าจะไม่ฝากความเลวความชั่วไว้ในแผ่นดิน ข้าพเจ้าจะฝากคุณงามความดีไว้ในแผ่นดิน ต้องคิดอย่างนั้นมันจึงจะถูกนะ เพราะอะไรเพราะ แผ่นดินไทยได้ทำคุณประโยชน์ให้กับเราเราได้เกิดมาได้กิน ข้าวน้ำโภชนาอาหารได้เรียนการศึกษาได้รับความสะดวกสบายทุกอย่าง ในพื้นแผ่นดินไทย ในเมื่อเราจะ จากไปจากพื้นแผ่นดินไทยขี้ลาดเยี่ยวลาดสิ่งที่มันชั่วมันเลว เราทำลงไปมันไม่น่าจะถูกนะ เราควรจะทำคิดดีทำดีพูดดีในพื้นแผ่นดินไทย เมื่อจากไปก็คนที่อยู่เบื้องหลังเขาก็จะได้ เห็นฝีไม้ลายมือ คุณงามความดีที่เราฝากเอาไว้ ฝากคุณงามความดีแล้วก็ฝากฝีมือฝีมือคือการก่อสร้างนะไว้ในแผ่นดิน อันนี้ก็หลวงพ่อว่า พวกเราทุกๆท่านที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อก็น่าจะคิดอย่าง หลวงพ่อได้พูดหลังได้กล่าว หลวงพ่อพูดไปทางนี้ทางนั้นหลวงพ่อก็มั่นใจนะว่าหลวงพ่อพูดไม่ผิดนะ เป็นแนวความคิดสำหรับพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท หรือว่าผู้ที่หวังความดี หวังคุณงามความดี มันต้องคิดอย่างที่หลวงพ่อคิดนะ เว้นเสียแต่หวังความเลวความชั่วอันนั้นก็สุดแท้แต่มันมีนานานาจิตตังนานาทัศนะนานาแนวความคิดเห็นมันต้องมีนั่นแหละ มัน เห็นไหมในครั้งพระพุทธเจ้า ทั้งที่พระพุทธเจ้าสอนธรรมะธรรมโมให้กับพุทธบริษัท เทวทัตดันทุลัง แนะแนวแนะนำไปทางที่เลวที่ชั่วนะ มันมีทุกยุคทุกสมัยความเดียวความดีกับความเลวเนี่ยนะ เพราะนั้นในพวกเราผู้มีปัญญาทั้งหลายลูกหลานทั้งหลาย การที่จะคิดจะทำจะพูดเนี่ยเราก็ต้องมอง การกรองไตรตรองด้วยเหตุและผล เมื่อการกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลแล้วก็ปฏิบัติ สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยเป็นผู้มีศีลธรรม มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมมันดีงาม เราอยู่ณสถานที่ใด ก็ร่มเย็นเป็นสุขเมื่อจากไปผู้อยู่เบื้องหลังก็รำลึกถึงคิดถึง ผู้เป็นปราชญ์นะ เป็นเสียแต่ผู้ที่เป็นภาละชนก็อย่างว่านะเขาไม่ระลึกถึงใคร ยังในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหลวงพ่อได้ อ่านได้ศึกษาท่านปราชญ์ทั้งหลายท่านพูดไว้ว่า ผู้ที่มีปัญญามากเท่าไหร่ ย่อมรำลึกถึงผู้มีพระคุณได้มาก ผู้ที่มีปัญญา มาก ก็ย่อมระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้มาก คิดทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งเดือนทั้งปีทั้งชีวิตก็ยัง ยังคิดไม่จบพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะ หลวงพ่อมาพิจารณาอุ้มชาย ถ้าคนโง่เง่าเต่าตุนระลึกถึงใครไม่ได้นะ ระลึกถึงแต่ตัวเองเท่านั้นนะ เผลอๆยังดูถูกเหยียดหยามคนอื่นคนอื่นต่างหากนะเพราะอะไรเพราะ มันมีความอิจฉามีความพยาบาทอาฆาตจองเวรอยู่ในจิตใจ จิตใจมันเศร้าหมองขุ่นมัว มันระลึกถึงบุญคุณของใครไม่ได้ทั้งนั้นแหละเพราะอะไรเพราะ ปัญญาทึบปัญญาสามนะ เราต้องคิดในลักษณะนั้นนะนานาจิตตังนานาทัศนะนานาความคิดเห็นมันแปลกแตกต่างกัน จะให้คนเสมอกันเป็นไปไม่ได้นะลูกหลานนะแต่ที่ยังไงก็เถอะนะ การสร้างคุณงามความดีให้นับหนึ่งจากข้าพเจ้านับหนึ่งแต่ตัวของเรา ถึงใครจะเลวจะชั่วขนาดไหนก็เถอะนะข้าไม่ได้คิด ข้าจะเป็นคนดีคนหนึ่งในชุมชนในสังคมในประเทศชาติในโลกใบนี้ที่เราเกิดมา เราต้องคิดไว้ในใจอย่างนั้นเสมอนะ ในเมื่อเราคิดไว้ในใจสิ่งที่มันไม่ดีเราจะไม่คิดไม่ทำไม่พูดในสิ่งที่มันไม่ดีนั้น นี่แหละถ้าว่าทุกทุกคนคิดอย่างที่ หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวว่า ทุกคนอยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็ไม่มีพิษมีภัย อยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขมีแต่มีความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีมีเมตตาต่อกัน นี่แหละมนุษย์ในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยท่านสอนอย่างนั้นนะลูกหลานนะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกที่ท่านพูดนะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกถ้าคนมีเมตตาอยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็ ร่มเย็นเป็นสุข ถ้าหลวงพ่อพูดไปก็ยาวไปเรื่อยลูกหลานนะรับพรนะทีนี้นะ รับรับศีลรับพรเป็นสิริเป็นมงคล สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาภวัตติโต สัพพเวรมติกันโต นิพ บุโต จตุวังภ วาสาภิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทิ ขายุโก ภาวะภิวาทนาสีลิสาเนจังวุธาปจา ยิโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวัตโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโก ธานาวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกภาลวัฏโก วันนาวัฏโกสุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุก ข้าพยาเวลาโส กาสัตุจุปัฏฐวาอานิกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะสยเสทิทานัง ลาพังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน
โนจะโภ คัง
วุฒิจยาสวาสตวัสสะจะอายุจะเชวเสติภาวันตุเตภวตุสาภามังคลังรักขันตุสาภาเทวตา สาภาพุทธานุภา เวนัสธาโสติภาวัน ตุเตภวตุสาภามังคลังรักขันตุสา
เท
วตาสาภาธรรมา นุภาเวนัสธาโสติภาวัน ตุเตภวตุสาภามังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสธาโสติ ภาวันตุเต เอ่อหลวงพ่อจะลาลูกลาหลานนะวันนี้นะกับวัดนาคำน้อยนะลูกหลานนะ เมื่อเอ่อ เมื่ออื่น วันพรุ่งนี้บริมาบิณฑบาตน้ำลูกน้ำหลานล่ะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา